เรียนอาจารย์ที่เคารพค่ะ ก็เอามานำเสนออ่าโครงโปรเจกต์วิชา ซี เอส สามหกห้า ค่ะ เป็นโปรแกรมที่ทำมาจากเนื้อเรื่องมโนรา ก็อันนี้จะเป็นวิดีโอเนื้อเรื่องแต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังดีกว่า ก็พระสุทนมโนราเนี่ยค่ะ ก็คือนางมโนราเนี่ยเป็นนางกินนารี ซึ่งแบบเป็นครึ่งนกครึ่งคนค่ะ ซึ่งมีพี่น้องเจ็ดคนนะคะ แบบปกติจะมาเล่นเล่นน้ำที่สระอโนดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ก็เป็นมีนายพราน คือจะเห็นเห็นว่านางมโนราเนี่ยสวยสุดก็จะจับไปให้พระสุทนค่ะ ซึ่งซึ่งในตัวโปรแกรมเนี้ย จะดึงเนื้อเรื่องตอนนี้ค่ะ ตอนที่นายพรานจับนางมโนราเนี่ยค่ะ มาใช้ในการทำโปรแกรมค่ะ ก็การเขียนโปรแกรมและอัลกอริทึมนะคะ ก็มันเป็น Simple Reflex Agent อย่างง่ายค่ะ เพราะว่าคือตอบสนองต่อตัวสิ่งแวดล้อมณขณะนั้นเลย แล้วก็เป็น Greedy Breadth First Search ค่ะ เพราะว่าอาจจะมีติดลูปนิดนึง ตอนตอนที่ <laughs> ตอนที่มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เท่ากัน แล้วก็โดยอัลกอริทึมที่เป็นใช้เขียนโปรแกรมก็จะเป็นแบ่งเป็นสี่กรณีหลัก อย่างนี้เลยค่ะ โดยโดยที่ในแต่ละกรณีก็จะมีกรณีย่อยอีก เพราะว่าในโปรแกรมมันเทียบระหว่าง x กับ y ซึ่ง x กับ y เนี่ยก็เป็นของนายพรานด้วยของนางมโนราด้วยค่ะ ก็ต่อไปก็เป็นส่วนของโปรแกรมนะคะก็ในส่วนของโปรแกรมนะคะ ก็เป็นเกมที่เดินในเขาวงกตค่ะ ในบอร์ดก็คือจะเป็น สิบสี่คูณสิบสี่ ค่ะ โดยการเล่นเกมอะค่ะ ก็จะในในแผนที่จะมีไอเทม หก ชิ้น โดยจะให้เก็บ สาม ชิ้นจาก หก โดยจะเป็นไอเทมปลอมกับไอเทมแท้จริงค่ะ ถ้าเกิดไอเทมปลอมคือจะเก็บแล้วก็ไม่หายไปค่ะ แต่ถ้าเกิดไอเทมจริงก็คือจะหายไปโดยต้องเก็บให้ครบสามชิ้นนะคะ ที่เป็นไอเทมจริง ก็ถ้าเกิดเก็บครบก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนถ้าเกิดโดนนายพรานจับเดี๋ยวขอเปลี่ยนนะ ก็โดนนายพรานจับก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
นี่ดูในผัดจับ
ค่ะ คือจะเทียบกันระหว่าง x กับ y
อืม
ก็โปรแกรมก็เป็นประมาณนี้
อืม นี่แผนที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ค่ะสิมันจะมีทั้งหมดสิบด่านค่ะอาจารย์
ครับ <laughs>
สิบแผนที่
ตำแหน่งของปีกนี่คือ
ตำแหน่งของปีกก็คือ จะ fix ไว้ค่ะ
ปีก อ่ะ
ค่ะ ก็โดนจับอีกแล้ว
ดูยากเหมือนกันนะเนี่ย
จะมีบางแผนที่ที่แบบนายพรานจะไปติด loop เพราะว่ามันเป็นขึ้นไปเป็นหลาย ๆ ช่องค่ะ
ครับ
ซึ่งแบบ collision มันจะเช็คไม่ได้
ดี
ค่ะ ก็ ใช้ implement ด้วย Java ค่ะ
รูปเขียนเอง
รูปเขียนเองค่ะ ตอนแรกทำเป็นตัวคนไว้แต่ มันเกินช่องค่ะ พอเอาไปทำเล็ก ๆ อย่างนี้แล้วมันไม่เห็น
เหลือแต่หัว
ก็เลยเหลือแต่หัวดีกว่าค่ะ
ครับก็ดีเข้าใจง่ายดี ทำนานไหมนี่
ก็ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ
น้อง แต่ถ้าให้นายพรานเป็นอัลกอริทึมอื่นแนะนำอันไหน
เป็นอัลกอริทึมอื่น A star มั้งคะที่จะแค่แก้ loop ที่ติด loop อย่างเงี้ยค่ะ ติด loop วนอยู่ที่เดิม
นาน มีโอกาส ติดลูปอยู่ <laughs> ครับ ตอนนี้คือวัดวัดจาก วัดจากตัวนายพรานกับ
นางมโนราค่ะ
ตัว
โดยโดยที่แบบจะแบ่งเป็น x กับ y
ครับ
คือถ้าเกิด x ระยะห่างจากนายพรานกับนางมโนราที่จุดตำแหน่ง
อืม
x
อืม
ห่างกันเท่าไหร่ แล้วก็ y ห่างกันเท่าไหร่ แล้วก็เทียบกันว่า
อืม
x กับ y เนี่ย ตัวไหนมันมากหรือน้อยกว่ากัน
อืม
ถ้าน้อยก็ไปทางน้อยก่อน
อืม
ค่ะ
ตะกี้เป็นกำแพงเป็นป่า
เป็นมันเป็นกำแพงหรือป่าเหรอคะ
ตะกี้เป็นต้นไม้หรือเป็นกำแพง
อ๋อ ในเหมือนเป็นหินอยู่ในสระอโนรา
ในฉาก ใช้หิน
ค่ะ
อ๋อเป็นสระอโนดาตจะเป็นหิน
ไม่ทราบค่ะ แต่ว่าเราๆมันเป็นป่าค่ะ มันน่าจะเป็นน้ำตก
อ๋อ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ